กราบสวัสดี FC สุผู้สุคนครับมื้อนี้หลอดมาสรุปผลบั้งไฟบ้านคุ้มครับ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับบั้งที่หนึ่งครับเทพลิขิตนะครับบวกเสียนัดสังลุยนะครับสามนะร้อยแปดสิบแปดคะแนนนะครับยี่สิบแพ้เดียวนะครับผมแพ้นะครับร้อยแปดสิบแปดไม่ผ่านครับบั้งที่สองสอบุญโฮมนะครับสองร้อยห้าสิบห้าคะแนนไม่ผ่านครับผมมาแดงตาเศร้านะครับ <laughs> บั้งที่สามกู้ท่องล่องฟ้านะครับสามร้อยสิบคะแนนจาวครับบั้งที่สี่เทพประดิษฐ์นะครับสามร้อยสิบห้าคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่ห้ากอดก้อนเมฆนะครับสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดคะแนนผ่านครับหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่หกหมัดเด็ดลุงหลอดนะครับกรุงเจริญทรัพย์นะครับผมสามร้อยเก้าสิบคะแนนผ่านครับบั้งที่เจ็ดเทพทับหลวงนะครับสี่ร้อยสิบห้าคะแนนผ่านครับบั้งที่แปดเพชรแสนแก้วนะครับผมยี่สิบแพ้เดียวนะครับสี่ร้อยแปดคะแนนผ่านครับ บั้งที่เก้าสิงห์รัชโยธินนะครับผมมา อึงไข่ลุงหลอดนะครับหูออกข่างนะครับเจ้านะครับกติกาไม่คันมีหูออกข่างเจ้านะครับผมบอออกเวลาพร้อมนะครับผม <laughs> เลือกถือคักนะครับมีบางเดียวมื้อนี้นะครับ <laughs> หูออกลุงหลอดเลือกถือนะครับผม <laughs> บางที่สิบนะครับกองฝ่านะครับสามร้อยสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับผมมาบางที่สิบเอ็ดบัญจรัตน์แปดแปดนะครับสร้างบ่เปิดนะครับมาเด็ดลุงหลอดนะครับผมไม่ผ่านนะครับผมมาบังที่สิบสองอ่ะสุวรรณันท์เก่งเจริญนะครับสองร้อยหกสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับผมมาบังที่สิบสามอ่ะเทพเมืองเสนะครับบวกเทพปากเก้าเก้านะครับหกสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบังที่สิบสี่นะครับลานชาแปดแปดนะครับสร้างบ่เปิดสี่ร้อยพอดีเจ้าครับส่วนมากเจ้านะครับบังที่สิบห้าโชคสมพรนะครับผมอ่าสร้างกระบ่เปิดครับสามร้อยสิบคะแนนไม่ผ่านครับบังที่สิบหกครับอ่าเพิ่นบวกอ่างศิลานะครับสามร้อยสามสิบคะแนนแพ้ครับบังที่สิบเจ็ดนะครับฟอร์ดหอมแดงมัดเด็ดลอยไหลลุงหลอดครับสี่ร้อยสามสิบห้าคะแนนผ่านครับบังที่สิบแปดนะครับผมมาลูกไส้ลานะครับมัดเด็ดลุงหลอดนะครับสามร้อยแปดสิบห้าคะแนนเจ้านะครับผมมาบังที่สิบเก้านะครับผมมาถุงเงินบวกเสือเถ่านะครับผมเจ็ดสิบห้าคะแนนไม่ผ่านครับบังที่ยี่สิบนะครับมัดเด็ดลุงหลอดนะครับมัดเดียวแขนแขนเมื่อบานเลยนะครับสามร้อยเก้าสิบเก้าคะแนนหวานจร นะฮะสุดยอดนะครับผมสุดยอดมากๆนะครับบ่ธรรมดานะครับบังที่ยี่สิบเอ็ดนะครับสองพี่น้องนะครับผมมาราคาบ่สูงครับเพียงสามสิบนะครับสามร้อยหกสิบคะแนนผ่านนะครับหวานเจี๊ยบนะครับผมเส้นยางกับซิมเฮ็ดของขวมย่ำแรงแล้วนะครับผมบังที่ยี่สิบสองนะครับ หมัดเด็ดลุงหลอดครับสอสวรรค์สร้างนะครับผมมาทำเวลาได้สามร้อยแปดสิบคะแนนหวานเจี๊ยบนะครับผม สามสามสิบห้าเจ็ดสิบนะครับผมมา หวานเจี๊ยบนะครับกินสิบวินะครับผมขอบคุณข้อมูลจากอาร์มฟรีดอมแมนนะครับผมดีใจน้ำเพลินน้ำนะครับอาร์มฟรีดอมแมนเชียงไฟหาบังนะครับเข้าถือสี่บังแพ้บังเดียวเท่านั้นหวานเจี๊ยบนะครับผมมาหากข้อมูลผิดพลาดประการใดของเรา FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงขอบคุณที่ติดตามรับชมเรา FC สวัสดีครับ